สวัสดีครับพบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดแปดศูนย์ ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดศูนย์หนึ่ง บวกขึ้นมาเล็กน้อยประมาณ สองจุดห้าเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกมีการขยับขึ้นได้เล็กน้อย หลังจากมีคำสั่งซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเช่นทองคำเข้ามา เมื่อกรีกมีการโหวตปฏิเสธรับเงื่อนไขการขอรับความช่วยเหลือจากกลุ่มเจ้าหนี้ ซึ่งส่งผลให้ปัญหาและสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของกรีกทวีความรุนแรงมากขึ้น แต่อย่างไรแล้วก็ตามการขยับขึ้นของราคาทองคำยังไปได้ไม่ไกลมากนัก เมื่อการหารือระหว่างผู้นำฝรั่งเศสและเยอรมนี มีการเปิดเผยต่อกรีกว่ากรีกยังมีโอกาสที่จะเจรจาต่อรองกับกลุ่มเจ้าหนี้และกรีกควรยื่นข้อเสนอในการประชุมสุดยอดผู้นำของสหภาพยุโรปหรือรัฐมนตรีคลังในวันนี้เพื่อที่จะบรรลุและหลีกเลี่ยงการถอนตัวออกจากกลุ่มยูโรโซน สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้าการซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ เจ็ดร้อยเก้าจุดหกห้าศูนย์ ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้าโลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์สาม ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบสามจุดห้าแปด จุด อ่อนตัวลง สี่สิบหกจุดห้าสาม จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ห้าสี่ อ่อนตัวลง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าแปด ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ เก้าสิบหกจุดสองห้า บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสามศูนย์ ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังถูกกดดัน แม้สถานการณ์ในกรีกจะส่งผลต่อสินทรัพย์ปลอดภัย แต่การอ่อนตัวลงของสกุลเงินยูโรยังส่งผลให้ดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้น ทั้งนี้ยูโรมีการขยับลงในการซื้อขายของตลาดปริวรรตเงินตราของเอเชีย โดยยังคงมีการเคลื่อนไหวใกล้ระดับต่ำสุดที่ทำไว้วันนี้ ทั้งนี้การประชุมสุดยอดของยูโรโซน นักลงทุนยังมีความหวังว่าการประชุมดังกล่าวจะเปิดโอกาสให้กรีกสามารถแก้ไขวิกฤตการณ์หนี้ และการถอนตัวออกจากกลุ่มยูโรโซนได้ทั้งนี้ยูโรมีการขยับตัวลงประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์สี่ ดอลลาร์ ในช่วงเช้าวันนี้ แต่ยังคงห่างจากระดับต่ำสุดวานนี้ที่ระดับ หนึ่งจุดศูนย์เก้าหกเก้า ดอลลาร์ ทั้งนี้คณะกรรมาธิการสหภาพยุโรปหรือ อี ยู จากเยอรมนี มีการเปิดเผยว่ารัฐบาลกรีกอาจจำเป็นต้องออก ไอ โอ ยู หรือสัญญาชำระหนี้ เพื่อใช้ในการจ่ายเงินเดือนและเงินบำเหน็จบำนาญและชำระบัญชีที่คั่งค้าง การทำเช่นนั้นจะส่งผลให้กรีกไม่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่อยู่ในยูโรโซนต่อไปขณะที่ราคาทองคำยังได้รับแรงหนุน จากดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวลดลง ตลาดยังจับตาสถานการณ์ในกรีก ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวลงในวันจันทร์ท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวนหลังจากชาวกรีกสนับสนุนรัฐบาลให้มีการปฏิเสธมาตรการรัดเข็มขัด ประกอบกับจีนออกมาตรการฉุกเฉินเพื่อยับยั้งการแทรกแซงการเทขายหุ้น ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวลดลง สี่สิบหกจุดห้าสาม จุด หรือว่า ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวลดลง แปดจุดศูนย์สอง จุด หรือว่า ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ NASDAQ มีการปรับตัวลดลง สิบเจ็ดจุดสองเจ็ด จุด หรือว่า ศูนย์จุดสาม สามสี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้หุ้นกลุ่มพลังงานปรับตัวลดลงตามราคาน้ำมันดิบที่มีการร่วงลงเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ จากความวิตกกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจจีนที่มีการขยายตัวในทิศทางที่ไม่แน่นอน ประกอบกับดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หุ้นกลุ่มพลังงานร่วงลง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เป็นการร่วงลงมากที่สุดเป็นครั้งที่สี่ในรอบ เจ็ด วันทำการที่ผ่านมา ทั้งนี้ทิศทางราคาทองคำยังถูกกดดันจากแนวโน้มราคาน้ำมันที่มีการอ่อนตัวลง โดยราคาน้ำมันดิบมีการร่วงลง เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นการร่วงลงครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ ห้า เดือนในวันจันทร์ ขณะที่กรีกมีการปฏิเสธเงื่อนไขการขอรับมาตรการการช่วยเหลือจากกลุ่มเจ้าหนี้ ประกอบกับการดิ่งลงของตลาดหุ้นจีนในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาส่งผลกระทบต่อเนื่องไปยังตลาดอื่นๆ ทั้งนี้น้ำมันดิบไนเม็กปรับตัวลง สี่จุดสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรล หรือว่า เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ปิดตลาดอ่อนตัวลง สามจุดเจ็ดแปด เหรียญดอลลาร์ หรือ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ราคาน้ำมันดิบได้รับแรงกดดันจากข่าวที่อิหร่านกับชาติมหาอำนาจพยายามบรรลุข้อตกลงทางด้านนิวเคลียร์ให้พ้นเส้นตายในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้ ซึ่งจะส่งผลให้มีอุปทานน้ำมันในตลาดมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เส้นตายดังกล่าวยังสามารถเลื่อนออกไปได้อีกสรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม สำหรับกลยุทธ์การลงทุนราคาทองคำมีแรงขายทำกำไรลงไปในโซนระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ และมีแรงดีดกลับขึ้นมาทำให้ระยะสั้น ราคายังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบในลักษณะไซด์เวย์ โดยโซนแนวต้านสำคัญประเมินไว้ที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ และแนวรับระยะสั้นอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แนะนำการเข้าซื้อขายเก็งกำไรอาจจะเป็นลักษณะของการเก็งกำไรในกรอบระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ไปก่อน จนกว่าจะเกิดการ breakout หรือทะลุกรอบด้านใดด้านหนึ่งสำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ